แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาอัปเดตเกี่ยวกับสภาพร่างกายของคาเซมิโร่หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดที่พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ คาเซมิโร่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ โดยจับคู่กับบรูโน่แฟร์นันด์ในตำแหน่งกองกลาง อย่างไรก็ตามเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 72 และเป็นมานูเอล อูกาเตที่ลงมาแทน หลังจบเกมรูเบน อโมริม ได้อธิบายเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนคาเซมิโร่พร้อมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขา โดยกล่าวว่า เมื่อเราต้องเปลี่ยนแม็กไกวร์และคาเซมิโร่พร้อมกัน หลังจากนั้นทีมเสีย 2 ประตู และยังเสียเชสโก้คุณต้องพยายามผ่านมันไปให้ได้ ทว่าล่าสุดข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออาการบาดเจ็บของคาเซมิโร่นั้นไม่ได้รุนแรง เพราะสโมสรยืนยันว่าแข้งรายนี้ได้เดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติบราซิลสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับเซเนกัลและตูนิเซียแล้ว โดยสโมสรระบุว่า แม้ว่าคาเซมิโร่จะถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับสเปอร์สและรูเบน อโมริม ได้กล่าวหลังจากนั้นว่ามิดฟิลด์รายนี้จำเป็นต้องออกจากสนาม แต่ตอนนี้เจ้าตัวได้เดินทางไปร่วมทีมชาติบราซิลเป็นที่เรียบร้อย ปัจจุบันคาเซมิโร่คือกัปตันทีมชาติบราซิล และคาดว่าจะได้ลงเล่น1จาก 2 นัดนี้ เพราะคาร์โล อันเชลอตติจะใช้โอกาสนี้เพื่อประเมินขุมกำลังของทีมชาติบราซิล ก่อนศึกฟุตบอลโลกในปีหน้าสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาลงสนามในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ในวันที่ 24 พฤศจิกายน โดยจะพบกับเอฟเวอร์ตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ภาพจาก Facebook แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN